โครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข หก สายบางปะอิน นครราชสีมา นอกจากการก่อสร้างงานโยธาและงานระบบที่อยู่ระหว่างดำเนินงานแล้ว ยังมีความคืบหน้าโครงการที่พักริมทาง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา กรมทางหลวงได้เปิดรับฟังความคิดเห็นภาคเอกชน สำหรับการให้เอกชนร่วมลงทุนในการพัฒนาและบริหารจัดการ โครงการที่พักริมทาง บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข หก สายบางปะอิน นครราชสีมา และทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่ กาญจนบุรี เพื่อเผยแพร่ข้อมูล สาระสำคัญของโครงการ เปิดโอกาสให้เอกชนได้แสดงความคิดเห็น และมีส่วนร่วมในการพัฒนาและบริหารที่พักริมทาง โดยมีเอกชนให้ความสนใจลงทะเบียนเข้าร่วมกว่า สองร้อย ราย สำหรับทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข หก สายบางปะอิน นครราชสีมา มีที่พักริมทางรวม สิบห้า แห่ง วงเงินลงทุนก่อสร้างโครงการประมาณ สองพัน ล้านบาท แบ่งการบริหารโครงการเป็น สอง สัญญา ส่วนที่พักริมทางบนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดหนึ่ง สายบางใหญ่กาญจนบุรี มีจำนวน หก แห่ง บริหารโครงการในรูปแบบสัญญาเดียว วงเงินลงทุนก่อสร้างโครงการประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาท ทั้งสองโครงการเป็นการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน รูปแบบ พี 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 Net Cost มีระยะเวลาโครงการ สามสิบสอง ปี แบ่งเป็นช่วงการออกแบบและก่อสร้าง สอง ปี การบริหารจัดการดูแลและบำรุงรักษาโครงการอีก สามสิบ ปี กรมทางหลวงคาดว่าจะประกาศเชิญชวนเอกชนร่วมลงทุนช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการคัดเลือกเอกชนและลงนามสัญญาแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดให้บริการบางส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนการก่อสร้างงานโยธา ปัจจุบันแล้วเสร็จ ยี่สิบแปด สัญญา จากทั้งหมด สี่สิบ สัญญา อยู่ระหว่างก่อสร้าง สิบสอง สัญญา ประกอบด้วย สัญญาที่ หนึ่ง ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานโอเวอร์พาส ข้ามทางหลวงหมายเลข สามศูนย์แปด ถนนอุดมสรยุทธ์ และทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง ถนนสายเอเชีย และงานก่อสร้างสะพาน ไมเนอร์บริดจ์ จำนวน ห้า แห่ง ระหว่างก่อสร้างได้เบี่ยงการจราจรบนทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง ถนนสายเอเชีย โดยช่องจราจรยังคงมี สี่ ช่องตามปกติ สัญญาที่ สอง ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานบริเวณกิโลเมตร สองบวกห้าร้อย เพื่อรับรถจากถนนพหลโยธินเข้าสู่ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เก้า สัญญาที่ สี่ ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานข้ามบ่อทรายเดิมจำนวน สาม แห่ง และสะพานบริเวณต่างระดับวังน้อย และทางเข้าออกด่านวังน้อยจำนวน หก แห่ง สัญญาที่ ห้า ประกอบด้วยการก่อสร้างถนนขนาด หก ช่องจราจร การก่อสร้างสะพานข้ามคลองระพีพัฒน์และสะพานต่างๆ ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างถนนและสะพานบริเวณกิโลเมตร สิบห้า ถึงกิโลเมตร สิบห้าบวกหกร้อย สัญญาที่ สิบแปด ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานยกระดับแทนรูปแบบเดิมที่เป็นงานถนน สัญญาที่ สิบเก้า ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานยกระดับแทนรูปแบบเดิมที่เป็นงานถนน สัญญาที่ ยี่สิบ ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานต่างระดับขาเข้าและขาออกด่านมวกเหล็ก ก่อสร้างสะพานโค้งคอนกรีตยันผาหิน และก่อสร้างสะพานเชื่อมชุมชน สัญญาที่ ยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานยกระดับแทนรูปแบบเดิมที่เป็นงานถนนเพื่อลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม สัญญาที่ ยี่สิบสาม ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างสะพานข้ามคลองลำตะคองจำนวน เจ็ด สะพาน สัญญาที่ ยี่สิบสี่ ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างจุดกลับรถใต้สะพาน สัญญาที่ สามสิบสี่ ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างกำแพงบังสายตาพร้อมวัสดุปิดคลุมแบบสมบูรณ์และกำแพงบังสายตาบนสะพานยกระดับช่วงผ่านเรือนจำกลางคลองไผ่ งานก่อสร้างถนนและรั้วด้านล่างสะพานยกระดับบริเวณเดียวกัน สัญญาที่ สามสิบเก้า ปัจจุบันอยู่ระหว่างก่อสร้างทางลาดขึ้นลงสะพานยกระดับข้ามทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข หก บนทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หกแปด และบนทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งเก้าแปด ส่วนการก่อสร้างงานระบบได้แก่ การก่อสร้างด่านเก็บค่าผ่านทาง ระบบเก็บค่าผ่านทางและองค์ประกอบที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบันอยู่ระหว่างดำเนินการในพื้นที่ทั้ง เก้า ด่าน ประกอบด้วย ด่านบางปะอิน ด่านวังน้อย ด่านหินกอง ด่านสระบุรี ด่านแก่งคอย ด่านมวกเหล็ก ด่านปากช่อง ด่านสีคิ้ว และด่านขามทะเลสอ สำหรับกำหนดเปิดให้บริการ กรมทางหลวงจะเปิดใช้เส้นทางช่วงปากช่องถึงถนนเลี่ยงเมืองนครราชสีมา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนเปิดให้บริการเต็มรูปแบบตลอดสายทางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด